This is U B S Podcast presented by U T T C Business School.
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
UBS Podcast นะ วันนี้อยู่กับอาจารย์เบย์แล้วก็อาจารย์เจสนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ ใน episode นี้เราพูดถึงความรัก
ความรักนะคะเข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์เลยจันเบส
โอ้โหเสียงอ่อนเลย เสียงอ่อนเลยกุมภา
พอมาถึงเดือนแห่งความรักเนี่ย ก็อยากจะรู้ว่ามุมมองของพวกเราเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอยากอัปเดต โดยเฉพาะอาจารย์เบสเนี่ยอาจารย์เบสมองว่าสมัยเนี้ยคนมองความรักแบบไหน
อืม ความรักเหรอ สมัยนี้อูต้องเปิดเทียนเลยกูเปิดไม่ได้ ความรักเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของแบบความรวดเร็ว แล้วก็การพบเจอ
อือหือ
ที่ไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าเด็กมันชอบพูดว่าถ้าคลิกกันก็ไปต่อจานอะไรอย่างเงี้ย
เออไอคำว่าคลิกกันแล้วไปต่อเนี่ย
อืมคำ
ถ้าเป็นสมัยก่อนพอพูดสมัยก่อนของแก่แล้วเนาะอย่างแบบยุคของเจสเองเนี่ย มันจะมีแค่อ่ะคุยกันเป็นเพื่อน พอคุยเป็นเพื่อนจบ ก็ข้ามเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนเลยแต่เดี๋ยวนี้คือได้ยินคำพูดของเด็กๆโดยเฉพาะนักศึกษาเนี่ยเขาจะบอกว่าหนูไม่ใช่แฟนกันนะคะอาจารย์หนูเป็นแค่คนคุย
อื ม คนคุย
เออไอคำว่าคนคุยเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอาจารย์เบสเข้าใจไหม
อืม เดี๋ยวก่อนขอสวมร่างพี่อ้อยพี่ฉอดสาธุ มาแล้วค่ะ <laughs> ก็คนคุยเหรอ ถ้าพูดอีกมุมหนึ่งคืออาจจะเป็นเพื่อนสนิท ที่มากกว่าเพื่อนสนิท
ยังไงอ่ะ
pre ไง pre pre girlfriend pre boyfriend pre pro อ่ะ
แล้วมันจะมีการตกลงกันไหมว่าอ่ะเนี่ยเราเป็นคนคุยกันนะอย่างเงี้ยมีไหม
เขา ถ้าพูดในมุมจันเบสจะบอกว่ามันไม่น่าจะตกลงกันมั้งน่าจะรู้อยู่แก่ใจอ่ะรู้กันเอง
อ้าวแล้วถ้าฝ่ายหนึ่งรู้อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ทำไงอ่ะ
ก็คงเป็นเวรกรรมอ่ะจริงๆหรออ่ะทุกคนมีเคยมีคนคุยไหมลองคอมเมนต์มาหน่อยสิว่าแบบตกลงกันว่าว่าวันนี้เราจะเป็นคนคุยกัน
หรอ เออ
หรือว่าเด็กมันจะบอกว่า คิดว่าหรือว่ามันจะเป็นอย่างงี้วะอีกคนนึงแบบขอเป็นแฟนแล้วบอกอีกคนนึงบอกคุยคุยไปก่อนเอ้ยแล้วอีกคนที่มันโดนปฏิเสธมันจะเสียเซลล์ป่าวะ
ก็นั่นน่ะสิมันก็คือจะอกหักหรือเปล่าหรือยังไง
นั่นดิ
เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือพอเป็นเพื่อนกันคุยกันสักพักหนึ่ง
เออ
อ่ะมันจะมีวันที่ตกลงกันว่าเธอจะเอาไงจะไปต่อไหมจะเป็นแฟนไหม
เออเออ
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็นแฟนไง
เออ
แต่เนี่ยมันคือเป็นสถานะที่ระหว่างกลางที่เกิดขึ้นระหว่างการเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคนคุยแล้วก็เป็นแฟนใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออมันมันรู้สึกซับซ้อนขึ้นอะ
เออก็สนุกดีนะเขาบอกว่าความรักอ่ะ
หรอ
ตื่นเต้นที่สุดตอนไหน
ตอนจีบกันปะ
เออใช่
น่าจะเป็นตอนจีบกัน
บางคนน่ะชอบความรู้สึกตอนนั้นหรือเปล่า ก็เลยยังอยากที่จะเป็นคนคุยไปเรื่อย
อ่าเป็นไปได้ แต่มันก็พอเป็นคนคุยมันมีความคลุมเครืออยู่นะอาจารย์เบส
ๆอืมมันแอบลำบากนะแบบถ้าเราคุยไปเรื่อยๆแบบระวังเราจะคุ้นชินกับสถานะนี้จน
ใช่
จนเราลืมไปแล้วว่าจริงๆเราต้องการสถานะที่ชัดเจนมากๆพี่อ้อยเข้าสิงพี่ชอดค้ามาต่อเลยจ้ะ
โอ้ยเจ็บ <laughs> พี่โฉกูยังไม่ตาย
<laughs>
โอ๊ย
ถ้าพี่ชอตฟังอยู่ช่วยดันคลิปนี้ที
นะคะ ก็อะไรอย่างแบบในปัจจุบันนะที่ที่เรื่องความรักมันมีความไม่ชัดเจนมันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่บ่นว่าหาแฟนไม่ได้สักที
อืม อืม
หนูโสดมานานแล้วค่ะผมโสดมานานแล้วค่ะไม่เห็นมีคนคุยไม่เห็นมีใครเข้ามาเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอาจารย์เบสเจออย่างเงี้ยอาจารย์เบสทำยังไง
จะบอกเขายังไงในเมื่อตัวเองก็ยังเหมือนเขา จะให้บอกไงก็เหมือนกันน่ะ บอกไม่เป็นไร
เออทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเนี่ยหรอ
มันเป็นเพราะว่าแบบ คนที่ไม่มีใครเข้ามาเขาไม่เปิดโอกาสหรือเปล่า
ไม่มันเหมือนกับว่าอาจเป็นเบสแล้วเบสเนี่ยมันไม่ได้ว่าไม่เปิดโอกาสแต่ว่าเรามองไม่เห็นโอกาสข้างหน้าต่างหาก
ทำไมเพราะว่างานเยอะอย่างเงี้ยหรอ
ไม่หรอกนะคือเราก็ไม่รู้ว่า สัญญาณของโอกาสนั้นน่ะ มันจะมาในรูปแบบประมาณไหน
อือ
มันจะไม่เหมือนว่า เป็นหวัดน้ำมูกเริ่มไหลเราจะรู้สึกว่านี่คือหวัด
อ๋
เออแต่ว่าเวลามีคนมาชอบเราอะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัญญาณของคนเนี้ยว่าแบบเอ้ยมีคนสนใจเราอยู่นะเงี้ยมันอะไรวะมันมี
อ
checklist อะไรบ้างเงี้ย
checklist หรอ
อืม
ถ้าเป็นมุมของเจสที่เจรู้สึกอะ มันน่าจะเป็นเรื่องของการทุ่มเทป่ะ เหมือนกับเขาให้เวลาเรา
เนาะ
เขาให้ความสนใจเราอะถ้าเป็นสมัยเนี้ยก็คือมากด
เนาะ
like story อะ กด like story มาแบบ
เป็นนะตัวนี้แบบ story มาแล้วแบบ
ถาม ในไลน์
เออเหมือนแบบบางทีเราก็รู้สึกเออวันนี้รอดแล้วหนึ่งวัน
เออกินข้าวยัง ทำอะไรอยู่เรียนเสร็จยังอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ป่ะ
เออเออ เขายังทักกันอยู่แบบนี้เหรอเรียนเสร็จยัง
อ้าวแล้วเขาทักว่าอะไรอะ
อ๋อเหรอ ไม่รู้ว่า บางทีก็แบบเจอแบบมองมองบางทีเราก็เห็นมองหน้ากูแปลกเหรออะไรเงี้ย
เออคือการอ่านสายตาก็ยากเหมือนกันเนาะ
อ่านยากเพราะว่าบางทีอ่ะเราก็ไม่กล้าที่จะหันไปมองกลับเพราะว่าเกิดเขาไม่คิดอะไรขึ้นมาเรากลายเป็นโรคจิตเลยนะ
เพราะว่า ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกว่าอะไรอะความกล้าแบบบางคนเป็นคนขี้อาย
อ่ะใช่อ่า
เออขี้อายไม่กล้าแบบเข้าหาไม่กล้าเป็นคนเริ่มต้นไม่คุ้นๆเนาะ
ถูก เออ ใช่ฉันเอง ฉันเป็นคนขี้อาย
แล้วยิ่งถ้าเป็นคนขี้อายอย่างเงี้ยแล้วพอเจอความรักเข้ามาอย่างเงี้ยเราทำไง
คือเบสไม่ได้เป็นคนขี้อายขนาดนั้นนะ
อืม
เป็นคืออาจจะอายจริงใช่ก็เขินจริงแต่ถ้าสมมติแบบอีกคนนึงมีสัญญาณที่ชัดมากอ่ะ
อืม
ก็จะเลิกอาย
อืม
ก็จะแบบหาความชัดเจนเลยว่า เฮ้ยชอบเราจริงเปล่าอะไรเงี้ย อ่ะชอบแล้วยังไงต่อคบเลยปะอะไรเงี้ยคือไวเป็นคนไวมากประมาณนึง
อืม แต่มันก็ต้องมีสัญญาณที่เขาส่งมาก่อน
ถูกถูกถูกต้องสัญญาณต้องชัดเช่นเช่นแบบอ่ะทุกคนมีความเคยมีความรัก
อืม
อะอย่างแบบสมัยก่อนความรักเนาะ puppy love เนี่ย
อืม
ก็มาในแบบ process นี้เลยนะคือพอเราเริ่มรู้ว่าคนนี้ชอบเราแล้วเขาก็ชัดมากโดยการที่เขาแบบก็ไม่เก็บอาการเลยอ่ะ
อืมอืม
วิธีการของเราคือไม่ต้องรอให้เขาแบบบุกขนาดนั้นอ่ะ เราก็ถามเลยว่าชอบเราเหรออย่างเงี้ย
โอ้ยสาวเปรี้ยว
เขาบอกชอบเออบอกชอบเราปุ๊บสิ่งที่เราทำคือเราก็โอเครับรู้แล้วเดินกลับ
อืม
แล้วก็อีกวันนึงค่อยว่ากันยังไงอย่างเงี้ย
ไอ้
เพราะว่ายังไงเราก็รู้แล้วว่าเขาชอบเราเราก็เดินเข้าไปยังไงเขาก็ยินดีคุยกับเราอยู่แล้วไง
อุ้ยแล้วทุกคนมีประสบการณ์นี้ป่ะลองเมนมาให้อ่านหน่อยสิ
เออ puppy love เนาะ
Puppy Love ซึ่งมันห่างไกลกับวัยของอาจารย์มาก
อันนี้นี่จะเป็น grandma ได้ละ
grandma ค่ะ คือถ้าเป็นมุมของอาจารย์เจสเองเนี่ยอาจารย์เออาจารย์เจสจะเป็นอยู่ในอีกช่วงวัยหนึ่งก็คือ
อืม อืม
มีความสัมพันธ์ที่คบกันมานานมากแล้วมันก็จะไม่ใช่ความรักที่เป็น puppy love มันเหมือนกับเป็นเพื่อนกันผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนละแบบแล้วไงก็เลยห่างหายกับคำว่า
<laughs>
puppy love ไปนาน
หรอ
อืม
เบสกับรู้สึกว่าชอบความรักที่มันดูแบบหวือหวาแต่ว่า ไม่ได้หวือหวาจนเรารู้สึกว่ามันมีเซอร์ไพรส์ทุกวันอ่ะมันแบบว่า
อืม
อยากรู้สึกพิเศษ
อืม
ประมาณหนึ่งเช่นวันนี้ถ้าสมมติเราไปกับเพื่อนเราเพื่อนยืนรอเราหน้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นปกติใช่ปะ
อืม
แต่วันนี้แบบ เพื่อนที่เรายืนรอคือคนที่เราคบอยู่อ่ะเออยืนรอหน้าห้องน้ำอ่ะความรู้สึกเราจะไม่เหมือนเดิมนะ
อืม
คนยืนรอเราเพียงแค่ว่ารอเรากับคนรอเราออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
อืม
เมื่อไหร่มึงจะออกมาสักทีคิดถึงจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่เหมือนกัน
แต่แล้วถ้าเราถ่ายหนังอยู่อะ
<laughs>
ก็รอนาน
ก็ บอกว่า ทดสอบความอดทน <laughs> ทดสอบความอดทนไง
โอเค
เคยว่าแบบว่าสมมติเราชอบใครอ่ะนั้นเท่าไหร่ก็รอ แต่ไม่ได้ว่านานเป็นหลักปีนะคือแบบว่าแบบถ้าบอกให้นั่งรอเราก็โอเคก็รอได้
เป็น ฉันรอนะฉันรอเป็นปีนะ
อุ้ยเธออดทนไปอ่ะ
ใช่
เป็นสี ที โอ เอ
เพราะว่าชอบ
อืม
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
คือมันก็รอได้แต่ระหว่างทางอ่ะ อ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยเออแต่มันไม่ได้บอกว่ารอแล้วฉันจะไม่พบใครฉันก็เป็นคนคนนึงไม่ใช่เป็นพระปูนเนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
เออมันก็มีคนนู้นคนนี้เข้ามาแต่คำถามคือระหว่างทางที่เขาเข้ามาเรารู้หรือเปล่ารู้อยู่แก่ใจไหมว่าเอ้ยเรายังชอบคนเดิมอยู่ปะ เนี่ย
มัน บางทีคำคำตอบอย่างเงี้ยมันไม่สามารถบอกได้แต่ว่าความรู้สึกมันจะมีนะ
เออ
เหมือนถ้าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังแบบตื่นเต้นยังใจเต้นกับเขาอยู่อะไรเงี้ยเราก็น่าจะมีความรู้สึกชอบเขาบ้างไหม
คือระยะเวลาอาจารย์จะรอกี่ปี
ปีหนึ่งแต่ว่าระหว่างรอมันก็มีการพูดคุยกันอะมันไม่ใช่แบบรอเฉยๆอะ
อ่ะใช่ แต่รู้ไหมว่าคนรอบางทีอะ รอนานๆเข้าอ่ะมันเท่ากับไม่มีโอกาสเลยนะ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะไม่รอ
อืม
มากกว่าง่ายกว่า
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม ใช่แบบอย่างอาจารย์เบสอะรอนานมากโอ้โห
รอนานๆก็จะบั่นทอนหัวใจ
ก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ มันเราก็เลยรอนานมากแบบ เกือบสิบปีอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่านั้นนั้นจริงๆแล้วว่าเราควรจะรู้ตัวอยู่ตั้งแต่แรกไหมว่าสถานะคนคุยที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกเนี่ย
อืมอืม
มันไม่มีโอกาสที่มันจะไปต่อได้อะ มันไม่มันไม่กลายพันธุ์เป็นอย่างอื่นแล้วอะ
มันน่าจะ มันน่าจะมีแบบใครที่บัญญัติแบบวิธีการวัดเนอะว่าถ้าคุณคุยเกินหนึ่งปี
เออ ก็แปลว่าไม่ใช่แล้วเงี้ยซึ่งแบบมันจริงๆแล้วมันมันมันพูดยากเพราะว่าใช่ไม่ใช่อ่ะมัน
แปลว่าไม่ใช่
มันแล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นด้วย
ใช่
เออแต่ว่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
ณจุดที่เรารู้สึกว่าเรารอไม่ได้แล้วมันไม่ได้จุดที่ว่าเรามีคนอื่นมาชอบใหม่นะ
อือหือ
มันเป็นจุดที่รู้สึกว่าการรอแบบรู้สึกว่ามี value อ่ะมัน value มันหายแต่เรารู้สึกว่าเราเสียคุณค่าในชีวิต เสียเวลาชีวิตกับการที่จะต้องมานั่งรอคนหนึ่งคนที่แบบเมื่อไหร่จะสนใจเราสักทีวะเมื่อไหร่จะแบบมองหาเราเอ้ยทำไมเขาไปนี้แล้วเขาชวนเราเปล่าอะไรเงี้ย
เสียเวลา เออเหมือนเราแบบไม่มีความสำคัญ
คือ ใช่มันเสียเวลาจนเรารู้สึกว่าเออเราเอาเวลาเนี่ย
อืม
ไปหาความสุขใส่ตัวดีกว่าเช่นอยากจะกินกินข้าวมากอยากมีเพื่อนกินข้าวก็รอว่าเขาจะชวนเขาไม่ชวนสักทีก็เปลี่ยนเป็นเราไปชวนเพื่อนไปหาข้าวกินมีความสุขเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
เออ ก็เลยแบบถ้ารอนานไปเราก็เลือกที่จะไม่รอดีกว่า
อืมอืม
เออเราก็เป็นคนนิสัยแบบนี้ฉันก็เลยโสดยาว
เขาเรียกว่ายังไม่เจอคนที่คลิก
ๆจริง
ด้วยบวกกับโอกาสที่แบบ ยังไม่ว่างที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆก็เป็นไปได้
อืม บางคนก็ใช้สายมูนะในการที่จะหาคู่
เออเคยได้ยินเคยได้ยิน
เธอใช่ไหม จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิมแบบช่วงนั้นพายุมามือหักก็บอกช่วยเหลือตัวเองไปก่อนลูก ฉันก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนยาวๆจะไม่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยขอช่วยเหลือก่อนมือหักอยู่ พายุเข้าไง
ต้องไปไหว้พระแม่ลักษมี
เฮ้ยเศร้า
เขาบอกต้องถ้าไปไหว้พระแม่ลักษมีต้องแต่งตัวสวยๆด้วยนะ
นี่ยอมยอมนั่งเครื่องบินไปผูกด้ายแดงถึงฮ่องกงเลยนะ
อันนี้ผูกแล้ว
ผูกแล้ว <laughs> ผูกแล้วอะแต่ว่าลืมดูไปว่าตรงข้อมืออะด้ายแดงมันหนามากอะ
รอคิว เธอ เธอผูก ผูกแน่นเปล่า
แน่นผูกแน่นตาย <laughs> มันไม่มันมันไม่ได้อ่ะ
มันอาจจะหนาก็อาจจะค่อยๆ
ก็ต้องเรียงจากข้างในก่อนออกมาข้างนอกก่อนแล้วคิวได้เท่าไหร่อ่ะ
ค่อยๆรัน ใช่ ใช่ อาจจะประมาณหมื่นกว่า
โอ้ตายตายตายเกษียณแน่ถึงวันนั้นไม่ต้องมีแล้วความลงความรักเปลี่ยนไปหาคนแบบพยาบาลดีกว่า
อืม เป็นผูกคนละข้าง
เออเปลี่ยนเป็นผูกคนละข้างง่ายกว่า <laughs> แล้วแบบ ระหว่างความรักเนี่ย กับความชอบเนี่ยเด็กๆบางทีแยกไม่ออก
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แบบคือไม่ได้บอกว่าเด็กแบบไม่มีเหตุผลนะเป็นเรื่องของวุฒิภาวะจริงๆแล้วก็ประสบการณ์เนาะ
ใช่
อย่างอย่างอาจารย์เบสอะชอบมากคนหนึ่งอะชอบมากใน ไอ จี ฉันจะชอบแบบเปิด ไอ จี เนี่ยนี่เลยเวลาแล้วจริงต้องเปิดแล้วละประมาณหกโมงเขาจะเริ่มอัพ story คือเป็นคนตามติดมาก
เดี๋ยวเขาอัพทุกหกโมงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไงแล้วก็เราก็จะส่งให้เพื่อน เพื่อนอาจารย์ช่วยดูคือเด็กๆก็จะคิดว่าอาจารย์เบสเล่นไอจีแบบดูอัปเดตเทรนด์ พี อาร์ ใดๆทำการตลาดเปล่า ฉันก็นั่งอัปเดตคนที่ฉันชอบอะดูแล้วฉันก็ส่งคือเป็นคนชอบเผื่อแผ่ไง แล้วส่งให้อาจารย์อุ้มเนาะอาจารย์อุ้มกันเงิน ดูสิเธอดูสิเธอ เธอลองดูถ้าในนั้นก็มีแฟนแล้วด้วยนะ เออเขาก็ดูเอ้ยมึงอุ้ยสุดยอดสุดยอดไปปรับพฤติกรรมกันหน่อยไหม <laughs> อะไรเงี้ยเออแล้วก็คุยกันสนุกสนุก อันเนี้ยชอบ
อืม
อืมซึ่งถ้าถามว่าได้ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้คบอ่ะ ก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ ก็เฉยเฉย
อืม
เพราะมันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะ แล้วแค่รู้สึกเออมันตรงท้ายเหมือน เหมือนคนในหัวเราเลยอะ
อืม
customer persona เรา อย่างเงี้ย เออเราก็เลยเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าถามมุมคนแบบคนมีแฟนอย่างอาจารย์เจ คนสวยเท่ากับมีแฟน
หรอ
นี่พูดไปงั้นอะ พูดไปเรื่อย เคยมีแบบมิติไหนที่แบบว่า เจอผู้ชายคนอื่นแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยแหละตรงสเปคฉันเลยแต่ว่ายังคบกับคนนี้อยู่นะ
ไม่เคยอันนี้พูดจริง
โอ้โห
ไม่เคยเลยเพราะว่าพอเวลาเราสนใจคนไหนแล้วเนี่ย
ธนีสูง
เราจะ เหมือนกับไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นอ่ะ
จริงเหรอ
อืมแล้วเราก็จะกลายเป็นว่าเรื่องความรักเรา stable แหละเราก็จะไปมองเรื่องเรื่องงาน
อ๋อ
เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นแทน
จริงจริงไว้แต่ว่าความรักที่เรามีอ่ะเราไม่ได้พอใจมันอ่ะ
อืม อ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่
เราถึงจะเริ่มมองหาแบบเฮ้ยคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีเออทำไมเราถึงไม่เจอคนนี้นะทำไมคนนี้มันไม่ไม่เปลี่ยนไปคนนี้เข้ามาแทนในชีวิตเราอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ แต่ถ้าเราเจอความรักที่มันเติมเต็มมันแบบไม่มีปัญหา
เออ
เออมันเราก็จะไม่ได้แบบมองหาเรื่องนี้
เราก็รู้สึกว่าชีวิตเราลัคกี้ โชคดีมาก
ใช่ ใช่ใช่อารมณ์เหมือนแบบ ถ้าจันเบสไปกินข้าวแล้วจันเบสอิ่มแล้วอะแล้วจันเบสจะอยากกินอย่างอื่นอีกไหมที่แบบไม่ใช่ของหวานนะหมายถึงว่าสมมติกินบุฟเฟ่ต์จะแบบอิ่มจนแบบอย่างนี้แล้วอะแล้วจะอยากกินร้านอื่นอีกไหม
ๆหรอ ไม่
เออมันความรู้สึกอย่างนั้นคือเราก็ไม่ได้แบบสนใจแล้ว
ไม่ได้โหยหาก็เราก็จะแบบ
เออ
กระเฮี้ยนกระหือรือโหยหาจากคนนี้เท่านั้น
<laughs> เรื่องไหนวะ
ก็คนนี้ไงที่คบอยู่
อ๋อ ก็ใช่แต่เหมือนว่าแบบว่ามันไม่ใช่ความตื่น
จะใช้คำได้สุ่มเสี่ยงมาก
ความตื่นเต้นแต่มันเป็นความสบายใจเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นความสบายใจ
อืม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 
แล้วก็เหมือนกับบางทีเราอาจจะมองว่าอ่าดาราคนนี้หล่อคนนี้ดูดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันต้องได้เขามาเป็นผัวอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้น คือเราแค่ชื่นชมเฉย
เออแล้วก็จะมีแก๊งแบบวาเลนไทน์นี้จะมีแก๊งสมหวังแก๊งคนโสดแล้วก็แก๊งอะไร อกหัก
ๆอ๋อแกงอกหัก
เออแก๊งโดนทิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็บอกหนูขาดเขาไม่ได้เลยอาจารย์ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวอะหนูขอพักผ่อนก่อนพักผ่อนจิต
อืมอืม
เนี่ยหนูก็บอกอาจารย์ก็บอกว่า อืมเอาจริงปะ มันเป็นใครเนี่ยมันมีอิทธิพลขนาดนี้นึกอยากรู้จัง ทำของใส่ปะเนี่ย
เอาบางทีตอนนั้นมันเหมือนกับความรู้สึกมันบดบังทุกทุกอย่างเนาะ
เออเรามองว่าเขาเป็นโลกของเราอะเนาะ
ใช่
โลกทั้งใบ
เราก็จะมองไม่เห็นด้านอื่นในสิ่งที่เรามีหรือว่าเราก็หายใจด้วยตัวเองได้เนาะ
อืม อืมสุดท้ายเราก็มีรูจมูกสองอันเหมือนที่เขามีนั่นแหละ
ใช่ไหม ใช่ แต่เดี๋ยวแบบเวลามันก็จะตกตะกอนเนาะว่าแบบเราก็จะเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้นพอร้องไห้จนเหนื่อยแล้วอะเราก็จะหยุดร้อง
อืม อืม
อืม
แล้วก็ move on
ใช่แล้วก็ move on
อุ้ยแต่อยากจะเวท move on ไวมากแบบ
กี่วัน
วันเดียวก็ move ได้
วันเดียวเองเหรอ
ใช่คือเป็นคนยอมรับความจริงได้ไว ไวมากคือแบบว่ายอมรับความจริงเลยทันทีอ่ะ
หรอ
เหมือนชีวิตเรามีภาระด้วยมั้ง
อืมอืม
เราก็จะยอมรับความจริงเลยว่าเออมันคงไปต่อไม่ได้แล้วเออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องไปต่อละ
อืมอืม
นั้นหยุดไว้ตรงนี้ก่อน
อ่าก็เกี่ยวนะเพราะเด็กๆอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องให้คิดเยอะ
อืม
เนาะ
จำได้ว่าแบบตอนนั้นที่อกหักครั้งแรกอ่ะ คือม หก ตอนนั้นยังเป็น แกด แพดอยู่เลยไม่มี ที แคส เพิ่งสอบ แกด แพด สอบเสร็จปุ๊บแม่บอกว่า ถ้าจะขนาดเนี้ยอย่าไปเสียตังค์สอบให้มันเสียเวลาเลยเงินก็เสียเอาเงินไปกินข้าวเถอะ
อืม
แม่ด่าเลย
เออ
เออแต่ว่ามันมีคำหนึ่งแม่บอกว่า ช่างมันเถอะ ในเมื่อแบบว่า คนในบ้านเรายังไม่ได้เรายังไม่รู้สึกเสียใจขนาดเนี้ยทำไมเราถึงไปเสียใจกับคนอื่นได้ขนาดนี้อย่างเงี้ย
ก็จริงนะก็จริง
เออแบบเขาเขาจะบอกแบบบางคนจะบอกว่าพ่อแม่ไม่เคยตีเราแบบนี้เลยนะมันเป็นใครมาตีเราอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่า บ้านเมย์จะเป็นคนลักษณะแบบประชดอะ
อืมอืม
กูน้อยใจมึงนะมึงไปเสียใจให้คนอื่นมากเกินไปปะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วมึงควรจะรู้สึก hurt สุดๆคือคนในครอบครัวเราหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เออเราก็เป็นมนุษย์คิดเยอะเราก็แบบเออเออจริงว่ะจริงว่ะแม่กูพูดถูกอะไรเงี้ย
อืมอืม จริงจริง
เออเดี๋ยวโดนตัดจากออกกองมรดกอะไรได้ขึ้นมาจะจนอีก เออเราก็เลยรีบรีบ move on ไว
แต่มันก็ดีใช่ไหมล่ะพอ
แล้ว
move on ไวอ่ะ
ก็ดีแต่ข้อข้อเสียของการที่เรา move on ไวมันเหมือนบางทีเราหลอกตัวเอง เราหลอกตัวเองว่าเราอะเข้มแข็งแต่ความเป็นจริงแล้วอะ เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าข้างในเราอาจจะแบบแหลกลานมากแบบเหลวแหลกได้มากขนาดไหนเงี้ย
อืมอืม
คิดว่าถ้าสมมติแบบวันหนึ่งอะมันมีจุดที่มันทัชใจเรามากจริงๆอะ เราคงรู้สึก เหมือนทุกอย่างมันคง flashback รัวๆเหมือนกันแต่ว่าทุกวันนี้มันยังไม่มีนะ
อือหือ
มันยังไม่มีจุด touch ตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันเข้มแข็งมากบางคนหลอกตัวเองจนแบบร้องไห้ไม่ออกเลยนะ
อือหือ
เออ จะเป็นไหม
เคยเป็นตอนที่มีปัญหา แล้วก็แบบมันไม่ใช่แค่ร้องไห้อ่ะ
อืมอืม
มันเป็นเหมือนกับอาการใจสั่นอ่ะเหมือนแบบเป็นโรคหัวใจอ่ะใช่
วิว เออ
แล้วก็แบบ กินข้าวไม่ได้
แต่ฉันชอบมากแบบเวลาทุกข์แล้วกินข้าวไม่ได้อะ
นอนไม่ได้
น้ำหนักลง
แต่มันลงแบบไม่ healthy ไง
เออฉันชอบแบบอุ๊ยผอมละ
คือ มันก็มันก็เป็นมันก็เคยมีมีอาการแบบนี้
ผอมละล่าใหม่ อ๋อ ก็แปลว่า รูปแบบความรักมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงวัย
ใช่ใช่
นะตอนนี้น้องๆถ้าแบบมีความรักอยู่ก็รักษาความรักไว้ก็ Happy Valentine
Happy Valentine นะคะ
นะฮะส่วนใครที่ยังไม่มีความรักก็ไม่รู้จะอวยพรยังไงเพราะเราก็ไม่มีเหมือนกันหาไม่เจอ
ให้รักตัวเองไว้ก่อน
อืมรักตัวเองไม่เสียใจสักวันนะ
ใช่แล้วก็ถ้าเราเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะอยากมาอยู่ในชีวิตเรา เพราะเราอยู่อยู่กับตัวเองแล้วมันมีความสุข
จริงเนี่ยรักตัวเองมาแบบเป็นสิบปีแล้วแต่ว่ายังไม่มากพอ
รอด้ายแดงแถวคิว
<laughs> ได้แดงรอคิวหนักนะคะอ่ะก็
นะคะ
Happy Valentine นะใครที่อกหักยังไงก็ยังมี UBS Podcast มีคณะบริหารธุรกิจที่หอการค้าไทยอยู่เป็นเพื่อนเนาะในวันวาเลนไทน์
ต้อง
นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม UBS Podcast แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะฮะแล้วพบกันใหม่ episode หน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
This is U B S Podcast presented by U T T C Business School.